สวัสดีครับ ผมชื่อโกนะครับ เป็น Young Smart Farmer นะครับ ปี หกสอง นะครับ ก็ตอนนี้ครับผมดูแลที่บ้านไร่ละมุนอยู่นะครับ ก่อนหนึ่งก็คือจากการชักชวนของเกษตรอำเภอนะครับ ให้พี่โกครับเข้าร่วมอาอบรมนะครับ Young Smart Farmer แล้วก็เป็นตัวแทนของอำเภอเมืองตาก ไปเข้าสู่ระบบ Young Smart Farmer ของจังหวัด แต่นี้ครับก็ได้ไปชักจูงครับทาง Young Smart ทีมงานพี่เลี้ยงให้เข้าไปอยู่ในกลุ่มของทีมงานพี่เลี้ยงครับ ก็เลยอตอนนี้ก็อยู่ในทีมงานพี่เลี้ยงมาได้สองปีแล้วครับ ตั้งแต่ได้งบประมาณนะครับในโครงการเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ ตอนนั้นในบ้านไร่ละมุนนะครับได้งบประมาณ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับ ตอนนั้นก็ได้มาทำในการเลี้ยงเลี้ยงไก่พื้นบ้านนะครับ แล้วก็ จากที่เลี้ยงไก่พื้นบ้านมาปุ๊บเนี่ยครับเราก็เริ่มมีการจำหน่ายเพื่อเพื่อเอารายได้มาต่อยอดอย่างอื่น เราก็ได้มาทำโรงเห็ดนะครับขุดสระ ขุดสระเลี้ยงปลาเพิ่มขึ้น แล้วก็มาทำแปลงผักนะครับ แล้วก็มาลงทุนในปัจจัยการผลิตอย่างอื่นนะครับ จากนั้นปุ๊บเกษตรอำเภอก็ได้มาส่งเสริมให้เราไปศูนย์เรียนรู้นะครับ แล้วก็ได้ไปศูนย์สปกเครือข่าย ก็มีหลาย ๆ หน่วยงานเข้ามาร่วมในพื้นที่ตรงนี้นะครับ รวมทั้งนะครับมทรและนาตาครับ ก็ได้มีการมาส่งเสริมเรื่องการ พลังงานไฟฟ้านะครับจากโซลาร์เซลล์ครับ เราก็มีพลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ใช้ครับ เพื่อในการดึงน้ำมาใช้นะครับ แล้วก็ทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ จากนั้นมาก็มีหลาย ๆ หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นพัฒนาชุมชนนะครับ ก็ได้มาให้องค์ความรู้นะครับ แล้วก็บ้านไร่ละมุนเราเนี่ยครับยังเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยว ซึ่งปีงบประมาณปี หกสี่เนี่ยครับทางเกษตรจังหวัดก็ให้งบประมาณในการปรับปรุงนะครับพื้นที่นะครับให้เป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวที่ได้รูปแบบมาตรฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฐานเรียนรู้นะครับ ฐานเรียนรู้เรื่องการเลี้ยงไก่ไข่ ฐานเรียนรู้เรื่องการทำปุ๋ยหมักอะไรเนี่ยครับทำให้เราก้าวต่อไปอีกอีกขั้นหนึ่งนะครับ เพื่อเชื่อมโยงเครือข่ายในชุมชนนะครับ ให้เกิด การจ้างงาน การจ้างการกระจายรายได้สู่ชุมชนนะครับ แล้วก็จากนี้ไปเราก็จะขยายขยายความสามารถของตัวเองก็คือ เราจะให้ชุมชนมามีบทบาทในการ ทำงานร่วมกับบ้านไร่มูลเรา ก็คือว่าเราจะ แปรรูปสินค้าทางการเกษตรนะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรือว่าสมุนไพรนะครับ สินค้าที่มีอยู่ในชุมชนนะครับเราก็จะดึงมาที่เด่นๆในชุมชนมาเราเราก็จะเป็นตัวที่เป็นตัวกลางครับแล้วก็ทำให้ชุมชนเนี่ยครับมีรายได้เข้ามาครับ
สำหรับในส่วนของวิธีการหรือเทคนิคในการทำงาน กิจกรรมพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ให้เป็น Young Smart Farmer นะครับ เริ่มจากเจ้าหน้าที่เองนะครับได้ไปเรียนรู้นะครับในเวทีสัมมนาเชิงปฏิบัติการที่กรมส่งเสริมการเกษตรได้จัดขึ้นนะครับ ได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการออกแบบกระบวนการนะครับ ที่จะมาใช้ในการพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ในในระดับจังหวัดนะครับ นอกจากนั้นเองนะครับ ตัวของผมเองเนี่ยนะครับ ได้รับโอกาสจากกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ให้ไปศึกษาดูงานนะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ผมก็ได้นำความรู้แล้วก็ทักษะต่างๆ ที่ได้เรียนรู้นะครับ จากที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ มาปรับใช้นะครับกับกิจกรรมพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ให้เป็น Young Smart Farmer ของจังหวัดตากนะครับ โดยนะครับยึดนะครับเกษตรกรเป็นศูนย์กลางนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดตากเองนะครับ ได้เปิดโอกาสนะครับ ให้เกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ แสดงผลงานนะครับ และเปิดโอกาสให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ ได้มีโอกาสในการพัฒนาตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาดูงานต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาในระดับปริญญาตรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การพัฒนานะครับ เกษตรกรให้เป็นผู้ประกอบการ รวมไปถึงในเรื่องของการพัฒนาเกษตรกรให้เป็นผู้ตรวจแปลงนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นการพัฒนาต่อยอดอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในเรื่องของเครือข่ายนะครับ ทางสำนักงานเองนะครับ ก็จะมีการส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่ม และมีการสร้างเครือข่ายนะครับ เพื่อให้นะครับเกษตรกรนะครับ สามารถที่จะบริหารจัดการนะครับ ธุรกิจของตนเองได้อย่างยั่งยืน
สวัสดีครับ ชื่อนรงศักดิ์คงปานนะครับ เป็น Young Smart Farmer นะครับของอำเภอสามเงาจังหวัดตากนะครับ เข้ามาเป็น Young Smart Farmer เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ อดีตเคยเป็นวิศวกรนะครับ แต่ตอนนี้หันมาทำอาชีพเกษตรกรนะครับ แรกๆก็ทำเกษตรโดยที่ไม่ได้มีหลักอะไรนะครับ แต่หลังจากที่เข้ามาเป็น Young Smart แล้วเนี่ย นะครับทำให้เรามีหลักในเรื่องของการทำเกษตรมากขึ้นนะครับ หลักที่สวนเราทำเนี่ยมันก็จะมีอยู่สามหลักนะครับ ก็คืออย่างเช่นในเรื่องของต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำต้นน้ำก็ในเรื่องของนะครับการเพาะปลูกตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ยันเก็บผลผลิตนะครับ เราก็ ได้เข้าไปอบรมแล้ว เราก็สามารถที่จะเอาองค์ความรู้นะครับ มาพัฒนาปรับใช้กับพืชที่เราปลูกได้นะครับ ส่วนที่สองก็คือกลางน้ำเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่พอเราเข้ามาเป็น Young Smart แล้ว เราก็สามารถติดต่อกับส่วนราชการได้นะครับ ที่สามารถที่จะแปรรูป ซึ่งในผลไม้หนึ่งอย่างสามารถแปรรูปได้หลากหลายนะครับ ในส่วนที่สามก็คือในส่วนของปลายน้ำเป็นส่วนของการตลาดทั้งหมดนะครับ การตลาดเนี่ยหลังจากที่เข้ามาเป็น Young Smart ทำให้เราเรียนรู้นะครับ ในเรื่องของการที่เราจะจัดการบริหารจัดการในเรื่องของการตลาดได้เป็นอย่างดีเป็นระบบนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะ เข้าไป มีเครือข่ายได้นะครับ เครือข่ายก็สามารถจะช่วยในเรื่องของการที่นำเทคนิคของแต่ละที่มานะครับ Young Smart สามารถ มีทั้งระดับเขตระดับประเทศ เราก็สามารถที่จะหาองค์ความรู้จากเพื่อนๆที่เป็น Young Smart ด้วยกัน และสามารถที่จะเอาองค์ความรู้ของเพื่อนๆที่ทำจริงนะครับ จาก Young Smart เนี่ยมาปรับใช้ในอาชีพของเรานะครับทำให้ผมนะครับ สามารถที่จะเอาองค์ความรู้ทั้งหมดมาบริหารจัดการทำให้เรามีความมั่นคงในเรื่องของการเกษตร และประสบความสำเร็จในการเกษตรได้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สกลศรีธิกัน Young Smart Farmer จังหวัดตาก อำเภอแม่สอด เดิมทำงานประจำ ปัจจุบันเป็นผู้ประกอบการเกษตรปลอดภัย สิ่งแรกที่เราได้รับคือ เราได้เครือข่ายจากเกษตรกรรุ่นใหม่ทั้งในระดับพื้นที่และในระดับต่างๆนะครับ ในส่วนของกิจกรรมการเกษตรของเรานั้น เราได้รับการพัฒนาใน มาตรในส่วนของมาตรฐานสินค้าเกษตรปลอดภัยหรือ จี เอ พี และต่อยอดในเรื่องการตลาดโดยเฉพาะ Digital Marketing ทำให้ปัจจุบันสินค้าของเรามีมาตรฐาน มีมูลค่าที่เพิ่มมากขึ้น และสร้างรายได้ให้กับเรา และทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสุพิศรามาเติมนะคะ อยู่อำเภอวังเจ้า จังหวัดตาก เข้ามาเป็น Young Smart Farmer ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ การที่ได้เข้ามาเป็น Young Smart Farmer เนี่ย เริ่มแรกก็ ทำการเกษตรแบบสเปะสปะ คือไม่รู้ว่าอันไหนทำแล้ว ได้ผลผลิตดี ทำไปเรื่อยๆค่ะ ใครทำอะไรก็ทำตาม แต่พอได้เข้ามาเป็น Young Smart Farmer แล้วนะคะ ทำให้เราหนึ่งมีเครือข่ายค่ะ พอเรามีเครือข่ายปุ๊บ เราก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆ เราไปจับจุดเด่นที่เขาอ่ะมีมา มาปรับปรุงในพื้นที่ให้เหมาะกับบริบทของเรานะคะ พอเรามีเครือข่ายแล้ว เรามีองค์ความรู้ที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ เราก็มีช่องทางการตลาด พอมีช่องทางการตลาดที่ดีขึ้นเนี่ยค่ะ ก็ทำให้ชีวิตคุณภาพชีวิตของเราอะค่ะ ดีขึ้น สิ่งเหล่านี้นะคะ ก็ทำให้เรามากลับมาพัฒนาตัวเราเอง พอพัฒนาตัวเราเองปุ๊บ การที่เอ่อเราเป็นเกษตรแล้วมีเครือข่าย มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นจริงๆค่ะ
ทีมพี่เลี้ยงนะครับคือทีมพี่เลี้ยง Young Smart Farmer นะครับมีหน้าที่ที่คอยอ่าคอยให้คำปรึกษาครับกับ Young Smart Farmer รุ่นใหม่นะครับ ทำงานเชื่อมโยงกับเกษตรจังหวัดนะครับแล้วก็เกษตรอำเภอแต่ละอำเภอในจังหวัดตากครับแล้วทีมพี่เลี้ยงนะครับที่ทุกวันนี้ที่รวมกลุ่มกันครับก็ทำกิจกรรมอันนึงก็คือจดเป็นวิสาหกิจชุมชน Young Smart Farmer ของจังหวัดตากนะครับก็คือกิจกรรมที่ทำเลยแล้วได้เห็นผลเลยก็คือการผูกปิ่นโตการผูกปิ่นโตเนี่ยก็คือ ใน ในจังหวัดตากนะครับจะมีการประชุมหรือว่ามีการอบรมของทุกทุกตัวหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการหน่วยงานเอกชนนะครับก็จะมีการจ้างทำอาหารแต่เนี้ยครับทีมพี่เลี้ยงของเราครับก็จะใช้การถูกปิ่นโตนะครับเป็นการจัดเลี้ยงอาหารซึ่งได้ผลตอบรับจาก หลายๆหน่วยงานเพราะว่าการผูกปิ่นโตนะครับทำให้ ลดขยะไม่มีขยะแล้วก็ ทำให้คนที่ได้รับการบริการจากเราเนี่ยรู้สึกประทับใจเพราะว่าจะมีการลุ้นว่าปิ่นโตที่เราเปิดมาเนี่ยอาหารแต่ละเถาเนี่ยครับจะจะไม่ซ้ำกัน เวลาได้ปิ่นโตปุ๊บคนก็จะไปนั่งจับเป็นคู่กันหรือว่าเป็นกลุ่มกันแลกเปลี่ยนอาหารกันทำให้เกิดการแบ่งปันเป็นกิจกรรมที่น่ารักเล็กๆน้อยๆทำให้ คนที่ได้รับบริการนะครับมีรอยยิ้มนะครับแล้วก็เกิดผลรายได้ต่อเนื่องจาก ที่กิจกรรมของเราที่ทำแล้วก็ทำให้มีรายได้และมีรูปแบบของการเก็บออมการลงทุนร่วมกันนะครับของทีมพี่เลี้ยงแล้วก็มีเงินปันผลให้ทุกปี กิจกรรมผูกปิ่นโตนะครับก็จะเป็นกิจกรรมเริ่มต้นแล้วก็ต่อๆไปก็จะมีกิจกรรมอย่างอื่นของทีมงานพี่เลี้ยงเพื่อเพื่อสร้างเป็นการตลาดครับสร้างการตลาดสร้างการเชื่อมโยงระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องครับให้เกิดกิจกรรมร่วมกันแล้วก็จะถ้ากิจกรรมของรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยมันมีตลอดกลุ่มของ Young Smart Farmer ก็จะแข็งแรงขึ้นและจะเป็นกลุ่มก้อนที่ใหญ่เวลาเกษตรจังหวัดหรือว่าเกษตรอำเภอต้องการ ความร่วมไม้ร่วมมือของเกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยก็จะเกิดความเข้มแข็งในกลุ่มขึ้นครับถามว่าความสำเร็จที่เราได้เข้าไปอยู่ใน Young Smart Farmer แล้วก็เป็นทีมงานพี่เลี้ยงก็คือเครือข่ายครับ ตอนนี้ครับ พอผมเข้าไปนะครับทำให้ผมได้มีเครือข่ายได้รู้จักคนที่มีทั้งองค์ความรู้นะครับความสามารถประสบการณ์นะครับมาช่วย มาช่วยหลายๆเรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ในเรื่องการปลูกผัก ความรู้ในเรื่องการทำปุ๋ยความรู้ในเรื่องเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับหรือว่าเรื่องระบบน้ำนะครับการให้น้ำการให้น้ำมีหลายแบบก็แต่ละคนที่มีองค์ความรู้ครับเขาจะ มาช่วยสอนเราโดยเฉพาะรุ่นพี่ที่ที่มาก่อนหน้าเราเนี่ยสามสี่ปีนะครับมีประสบการณ์มีทั้งความรู้ไม่ว่าจะเป็นการเสียบยอดตอนกิ่งปักชำอะไรครับมันจะต้องมีเทคนิคซึ่งเราเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีเครือข่ายเราไม่มีเทคนิคมันก็จะเป็นงานยากแต่ถ้าเรามีเครือข่ายอย่างนี้ครับอะไรก็ช่างที่เราไม่รู้เลยเราถามไปในไลน์กลุ่ม ก็จะได้มีรุ่นพี่เนี่ยมาตอบ ตอบปุ๊บเราก็แก้ปัญหานั้นได้
สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองตากได้ทำงานร่วมกับศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นศูนย์ของพี่โกนะคะ พี่โกเขาก็สามารถที่จะเป็นตัวแบบตัวอย่างต้นแบบของการทำการเกษตรของเศรษฐกิจพอเพียง และก็ต้นแบบ ของ Young Smart Farmer นะคะ ในศูนย์ของพี่โก พี่โกสามารถที่จะเป็นวิทยากรให้ความรู้นะคะ ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองตากได้ และก็ยังสามารถที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรทั่วไป โดยศูนย์จัดการในพื้นที่นะคะ จะจัดมีพื้นที่ของการเพาะปลูกทั้งพืชผักสวนครัว กิจกรรมที่ทำร่วมกันก็มีหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่ทำในพื้นที่รวมไปถึงการล่องแพนะคะ เป็นเป็นแพยางนะคะ ซึ่งเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยว ตามแนวของเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ ท่องเที่ยวด้านการเกษตรนะคะ
น้องๆ Young Smart Farmer ที่ผ่านกระบวนการเรียนรู้ของเรานะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของตัวน้องๆเองนะคะ น้องๆจะได้เครือข่ายนะคะ ได้มีการใช้เทคโนโลยีในเรื่องของการผลิตการตลาดนะคะ ก็จะทำให้น้องๆกลุ่มนี้มีรายได้เพิ่มขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดี และนอกเหนือสิ่งอื่นใดก็คือน้องๆเนี่ยสามารถที่จะเป็นเกษตรกรต้นแบบในพื้นที่ของตนเอง เป็นที่ปรึกษาให้กับเกษตรกรรายอื่นๆได้นะคะ